เมืองทองแถลงโต้เอเย่นต์ดัง วาน ลัม ให้ข่าวเท็จฟ้องฟีฟ่าแน่ เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ด แถลงการถึงสื่อมวลชนและแฟนบอล ถึงกรณีการหายตัวไปของดัง วาน ลัม ผู้รักษาประตูชาวเวียดนาม พร้อมชี้แจงทุกประเด็นที่มีปัญหา หลังจากที่อังเดกูชิน เอเย่นต์ของดัง วาน ลัม ได้โพสต์โซเชียลว่า นักเตะของเขาได้ยกเลิกสัญญากับ เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ดแล้ว เนื่องจากกิเลนผยองมีการทำผิดข้อตกลงเรื่องการเงินของทั้งสองฝ่าย ล่าสุด เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ด ได้แถลงการถึงสื่อมวลชน และแฟนบอลถึงกรณีนี้ พร้อมชี้แจงทุกประเด็นอย่างละเอียด โดยบิ๊กเป้ โรนัลดิซื่อวาจา ผู้อำนวยการสโมสร เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ด ได้กล่าวว่า ก่อนหน้านี้เราพยายามทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามปกติ หลังตัวนักเตะไม่มีความสุขที่โดน drop ไปเป็นตัวสำรองของสมพร ยศ เขาขอกับโค้ชว่าจะไม่นั่งเป็นตัวสำรองที่ข้างสนาม ทางเราก็ให้โอกาสเขาอยู่ รวมถึงการมองหาสโมสรใหม่ให้เจ้าตัวด้วย ซึ่งตัวแทนของเราที่ญี่ปุ่นก็ได้ติดต่อทีมในเจลีกเบื้องต้นแล้วเช่นกัน ตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ แต่กรณีที่เอเย่นต์อังเดกูชินออกมาบอกว่าได้มีการยกเลิกสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง มีแต่การพยายามที่จะยกเลิกสัญญา ผ่านทางการส่งอีเมล2ครั้งเท่านั้น ส่วนที่อ้างว่าสโมสรผิดนัดเรื่องการเงิน สโมสรขอยืนยันอีกครั้งว่าเราไม่มีพลาดการจ่ายเงินเดือนใครเลย ตลอดนับจากสถานการณ์โควิด -19 ในเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมา การประชุมกับสมาคมฟุตบอลกับทุกสโมสรก็มีบันทึกไว้ให้เจรจาและดำเนินการลดเงินเดือนได้ด้วยซ้ำระหว่างตัวเลข 30-50% และอยู่ภายใต้คำแนะนำของฟีฟ่าด้วยว่าสามารถทำได้ แต่ทางเมืองทองเลือกที่จะขอพักชำระไว้ 30% ในแต่ละเดือนเท่านั้น เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อตัวนักกีฬาและครอบครัวไปมากกว่านี้ ซึ่งเป็นข้อตกลงของนักกีฬาทุกคนของสโมสร หลังจากนั้นก็คือจะกลับมาจ่ายเงินเดือนเต็มตามปกติ และจ่ายคืนย้อนหลังในส่วนที่ขอพักไว้ ซึ่งเราก็จ่ายในเดือนมกราคมนี้ ซึ่งทุกอย่างเรามีหลักฐาน มีใบเสร็จโอนเงิน และมีใบกำกับภาษีทุกอย่าง ดังนั้น การที่เอเย่นออกมาพูดว่าทางสโมสรค้างเงินเดือน 2 เดือน และผิดกฎฟีฟ่าสามารถยกเลิกสัญญาได้เลยนั้น ไม่เป็นความจริงทั้งสิ้น และเป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิง ที่จะสามารถยกเลิกสัญญาของดัง วาน ลัม ด้วยวิธีนั้นได้ เป็นเพียงเจตนาของเอเย่นแต่ผู้เดียว ที่จะฉกฉวยโอกาสในการเจรจาโอนย้ายไปยังสโมสรอื่นเองเสียมากกว่า ที่จริงแล้วเราให้โอกาสดัง วาน ลัมแล้ว ทางสโมสรได้ทำการเตือนไปแล้วว่า ให้เขากลับมาซ้อมต่อกับทีม และเจรจาถึงเงื่อนไขการย้ายออกได้เลยพอนึกถึงการทำงานร่วมกันเป็นอย่างดี ตลอดเวลา 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา ตั้งแต่เราซื้อตัวมาจากไฮฟงซิตี้ ที่ดำเนินการติดต่อโดยตรงกับประธานสโมสรที่เวียดนาม แต่ที่สุดแล้วเอเย่นรายนี้กลับเลือกที่จะเพิกเฉย และเดินหน้าที่จะออกจากสัญญาให้ได้ แต่ถึงตอนนี้ถือว่าสโมสรได้ให้เวลาเพียงพอแล้ว ดังนั้นเราจะต้องดำเนินการทางกฎหมายทุกช่องทาง โดยการรายงานไปยังสมาคมฟุตบอลและฟีฟ่าเกี่ยวกับการทำงานของเอเย่นต่อกรณีนี้ ในการทำผิดของกฎสมาคมฟุตบอลและฟีฟ่าอย่างรุนแรง ซึ่งมีบทลงโทษอย่างหนัก ทั้งปรับทั้งแบนต่อตัวนักเตะและเอเย่นที่เกี่ยวข้อง และรวมถึงการตรวจสอบที่อาจจะไม่มีลายเซ็นและใบอนุญาตทำงานที่ประเทศไทยด้วย นายโรนาลิกล่าวปิดท้ายถึงกรณีนี้ ทั้งนี้สโมสร เอสซีจี เมืองทอง ขอย้ำว่ากรณีที่มีข่าวดัง วาน ลัมไม่พอใจที่ต้องตกไปเป็นผู้เล่นสำรองในช่วง 2 เกมที่ผ่านมาทำให้เจ้าตัวมีปัญหานั้นทางสโมสรขอยืนยันว่าเป็นการตัดสินใจของโค้ชมาริโอ ยูรอฟสกี้ที่พิจารณาว่านักเตะคนไหนมีความเหมาะสมอย่างไรไม่ได้เกี่ยวกับสโมสรหรือผู้บริหารสโมสร เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดแต่อย่างใด